ก็คือเราได้เข้าใจถึงเรื่องของความหมายของเมืองนะคะองค์ประกอบของเมือง และก็รูปแบบของเมืองแล้วนะคะคำอีกคำหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะของความเข้าใจในเรื่องของเมืองนั่นก็คือ urbanization นะคะภาษาไทยก็คือเรื่องของความเป็นเมืองนะคะบางงานวิชาการเขาก็จะบอกว่าการเป็นเมืองนะคะดังนั้นขอให้เข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นการเป็นเมืองหรือความเป็นเมืองภาษาอังกฤษนั่นก็คือ urbanization นั่นเองนะคะมันคืออะไร urbanization ก็คือเป็นกระบวนการนะคะที่คนมารวมกันอยู่ในพื้นที่เมืองหรือเขตเมืองเขามารวมกันทำอะไรคะเขามาเพื่ออาจจะมาอาศัยอยู่นะคะมาทำงานมาเรียนนะคะสร้างการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจคนพวกนี้ก็คือคนที่ย้ายจากพื้นที่อื่นๆนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเป็นคนที่อาจจะมาจากทางชนบทอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าภูมิประเทศที่แบบห่างไกลนะคะอย่างเช่นในมหาวิทยาลัยที่เราอยู่นะตอนนี้คือมหาวิทยาลัยบูรพานะคะก็จะมีนิสิตนะคะจากที่หลากหลายจังหวัดเข้ามานะคะเมื่อคนมารวมตัวกันเนี่ยค่ะมันก็จะมีการ ทางด้านสังคมและวัฒนธรรมหรือโครงสร้างพื้นฐานที่จะต้องเตรียมพร้อมรับกับจำนวนคนสิ่งเหล่านี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการนะคะที่จะสร้างความเป็นเมืองขึ้นมา Urbanization ถือว่ามีส่วนสำคัญในการพัฒนาของสังคมและเศรษฐกิจนะคะสร้างโอกาสในการทำงานและธุรกิจในเมืองนอกจากนี้ยังส่งผลให้เกิดการเข้าถึงบริการสาธารณูปโภคที่มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นไฟหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลนะคะการรักษาพยาบาลหรือการคมนาคมนะคะเดิมเนี่ยค่ะเราก็อาจจะมีเหมือนแบบ ถ้าพูดถึงเรื่องการคมนาคมตั้งแต่เริ่มแรกไม่ว่าจะเรือนะคะหรือแม้กระทั่งเกวียนนะคะแต่ตอนนี้นะคะเมื่อคนมาอยู่มากขึ้นนะก็มีทั้งแบบ รถแดงนะคะมอเตอร์ไซค์รถบัสนะรถตู้นะคะเพราะนั้นก็ต้องเตรียมนะคะแผนการในการที่จะจัดการในเรื่องการคมนาคมเพื่อความสะดวกสบายของคนที่อยู่มาอยู่นะคะ ในเรื่องของคำว่าเมืองเนี่ยค่ะทางราชบัณฑิตยสถานเนี่ยเขาบอกว่า นิยามของความเป็นเมืองก็คือกระบวนการที่ชุมชนนะคะกลายเป็นเมืองนะคะหรือการเคลื่อนย้ายของผู้คนหรือการดำเนินกิจการงานนะคะเข้าสู่บริเวณเมืองหรือการขยายตัวของเมืองออกไปทางพื้นที่การเพิ่มจำนวนของประชากรหรือในการดำเนินกิจการต่างๆที่มากขึ้นอันนี้เป็นความหมายนะคะของทางราชบัณฑิตยสถานนะคะส่วนออกฟอร์ดล่ะเขาว่ายังไงบ้างเขาบอกว่ากระบวนการกลายเป็นเมืองหรือ urbanization นะคะ ก็คือกระบวนการที่ทำให้เกิดพื้นที่เมืองมากขึ้นนะคะหรือการกลายสภาพมาเป็นเมืองนะคะแล้วเขาก็เน้นอีกค่ะเขาบอกว่าคำว่าเมืองหรือ city นะคะเป็นความหลากหลายทั้งขนาดโครงสร้างรูปแบบพื้นที่เศรษฐกิจความมั่งคั่งนะคะและความพร้อมของทรัพยากรท้องถิ่นและผลกระทบต่อทั้งระบบนิเวศนะคะจากขนาดประชากรและเงื่อนไขต่างๆนะคะ เขาแบ่งเมืองออกเป็นหลากหลายขนาดนะคะเมืองขนาดเล็กขนาดกลางเมืองขนาดใหญ่ใหญ่มากนะคะ เมืองขนาดเล็กภายในใจกลางเมืองเขาบอกว่าอาจจะมีประชากรน้อยกว่าหรือเท่ากับแค่ 500,000 คนนะคะหรือว่าถ้าขนาดกลางนะคะก็ตั้งแต่1ล้านถึง5ล้านคนนะคะแล้วก็ถ้าขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะก็จะมีประชากร10ล้านหรือมากกว่านั้นนะคะ ความเป็นเมืองนะคะหรือกระบวนการเป็นเมืองนะคะ urbanization เนี่ยถูกใช้เป็นครั้งแรกในปีคริสตศักราชนะคะ 1888 นะคะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คนนะคะได้เข้ามาจากชนบทนะคะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของอุตสาหกรรมนะคะในเมืองก็เลยทำให้มีความหนาแน่นของคนเพิ่มมากขึ้นนะคะก็มีการพัฒนาหลากหลายสิ่งโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานนะเพื่อที่จะรองรับประชากรจากชนบทเข้ามาสู่เมืองนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการเจริญเติบโตของเมืองอย่างรวดเร็วในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะก็อยากจะยกตัวอย่างของเมืองลอสแอนเจลิสนะคะซึ่งเมืองนั้นเนี่ยถือว่ามีการความเป็นเมืองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างแบบไม่สามารถที่จะควบคุมได้เลยนะคะเกิดความแออัดของที่อยู่อาศัยนะคะการอพยพของประชากรเข้ามาสู่เมืองการจราจรติดขัดนะคะบริการสาธารณะน้ำไฟอะไรพวกนี้ไม่พร้อมเลยคุณภาพชีวิตแทบแบบเรียกว่าน้อยมากนะคะลดลงการบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆอะไรพวกนี้ก็คือทางหน่วยงานของภาครัฐเองก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์กับปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองได้ทันท่วงทีนะคะก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นนะคะในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ แต่พอมายุคหลังปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะก็กระบวนการกลายเป็นเมืองก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นผลมาจากการที่มีการพัฒนาทางด้านแบบทุนนิยมนะคะเน้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะมุ่งสร้างระบบการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของคนในเมืองเพื่ออะไรก็คือทำให้พยายามที่จะทำอำนวยความสะดวกนะคะต่อการใช้ชีวิตของคนในเมืองให้มากขึ้นนะคะมีการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานอย่างรวดเร็วมากขึ้นการคมนาคมขนส่งก็มีหลากหลายพื้นที่นะคะหลากหลายทางให้นะคะต่อมาในช่วงยุคไร้พรมแดนนะคะกระแสโลกาภิวัตน์ได้เข้ามา ทำให้กระบวนการกลายเป็นเมืองเนี่ยก็ได้แพร่ขยายออกไปอย่างรวดเร็ว การที่เราจะเชื่อมเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้อย่างรวดเร็วมากนะคะเพราะว่าการคมนาคมขนส่งแล้วก็เรื่องความเจริญเติบโตของทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้เกิดกระแสโลกส่งผลกระทบทางบวกก็คืออย่างเช่นเรื่องเกิดการแลกเปลี่ยนทางด้านการตลาดวัฒนธรรมเทคโนโลยีนะคะส่งผลนะคะให้เกิดการกระตุ้นทางด้านการผลิตเพิ่มมากขึ้นนะคะเกิดความสัมพันธ์ร่วมมือกันทั้งในแง่ท้องถิ่นภูมิภาคแล้วก็ในระดับโลกนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะปัจจัยเหล่านี้นะคะการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วทำให้เกิดความเป็นเมืองมากยิ่งขึ้นจนศตวรรษที่ 21 ค่ะได้รับการขนานนามว่าเป็นศตวรรษของเมืองเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็มีการยอมรับกันอย่างกว้างขวางเป็นครั้งแรกนะคะที่ประชากรส่วนใหญ่ของโลกเลยอาศัยในพื้นที่นั้นก็คือพื้นที่เขตเมืองค่ะ มีนักวิชาการได้เสนอว่าความเป็นเมืองหรือ urbanization เนี่ยสามารถแบ่งเป็น4มุมมองได้นะคะ4มุมมองนั่นก็คือทางด้านมุมมองกายภาพมุมมองเศรษฐกิจมุมมองวิถีชีวิตมุมมองเศรษฐกิจสร้างสรรค์มุมมองทางกายภาพคืออะไรเขาบอกว่าความเป็นเมืองก็คือการที่ประชากรย้ายถิ่นฐานจากชนบทเข้าสู่เมืองนะคะซึ่งนิยามนี้ก็คือเป็นผลจากการที่การแบ่งพื้นที่นะคะชนบทและเมืองออกจากกันอย่างชัดเจน ทางด้านเศรษฐกิจคืออะไรเขามองว่าพื้นที่การผลิตของอาชีพที่ไม่ใช่ภาคการเกษตรนะคะประชากรในเมืองก็คือทำอาชีพที่เป็นอาชีพนอกภาคการเกษตรโดยส่วนใหญ่ก็คือเน้นในการผลิตสินค้าและการบริการนะคะ มุมมองทางด้านที่3ก็คือมุมมองด้านวิถีชีวิตนะคะคนในเมืองจะมีรูปแบบการใช้ชีวิตค่านิยมพฤติกรรมที่แตกต่างจากคนในชนบท มีความเป็นส่วนตัวนะคะมีการยอมรับความหลากหลายนะคะแล้วก็ชีวิตเหมือนขึ้นกับการทำงานที่แข่งกับเวลานะคะเหมือนเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะและที่ทำงานคือเดิมถ้าอยู่ในชนบทมันอาจจะใกล้ๆเดินทางแป๊บเดียวแต่ถ้าในแง่ของในเมืองก็อาจจะต้องไปผจญกับรถติดนะคะการจราจรที่แออัดนะเวลาที่ไปส่งลูกนะคะก็จะได้เห็นข่าวมากมายเลยนะคะว่าต้องตื่นแบบตี 5อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ต้องฝ่าฟันนะในเรื่องของการจราจรเพื่อจะไปส่งลูกอันนี้ค่ะมุมมองชีวิตมันจะมีความเป็นเรื่องของการแข่งขันกับเวลาค่อนข้างมากนะคะ มุมมองสุดท้ายก็คือทางด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะเมืองมักมีสภาพแวดล้อมและปัจจัยที่เอื้อต่อการทำงานเชิงสร้างสรรค์มากกว่าชนบทเขาบอกว่าอะไรเพราะว่า จะมีเรื่องของเงินทุน มีเรื่องของเทคโนโลยี มีเรื่องของบุคลากรที่มีความสามารถหลากหลายเข้ามารวมกันอยู่ในเมืองนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ ทั้งเงินทั้งทุนทั้งความหลากหลายของคน ทั้งเทคโนโลยีก็ทำให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมในพื้นที่เมืองได้มากขึ้นนะคะ ความเป็นเมืองที่เกิดขึ้นนะคะ อยากจะบอกว่าไม่ได้เป็นเพียงรูปแบบของการตั้งถิ่นฐานเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงฐานรากของความเป็นมนุษย์ที่แสดงออกถึงเรื่องของวิถีชีวิตรูปแบบพฤติกรรมนะคะ รูปแบบวิถีชีวิตแบบเมืองนะคะ การดำรงชีวิตที่จะต้องแบบเหมือนแข่งกับเวลา มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ ถือว่าเป็นตัวอย่างอันนึงนะคะของความเป็นเมือง